สบายดีสบายดีลิตาสาวลาวใต้เด้อสบายดีเบิดสุผู้สุคนแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องเฮานำเด้อมื้อนี้ลิตาจะมาเตรียมโตวไปงานวันเกิดหลานน้อยเฮาเนาะทุกคนซึ่งหลานน้อยที่ลิตาเว้ามาก็คือเอ่อผู้ที่มากินข้าวหรือว่าเฮ็ด Singhalard สู่กินมื้อห่อข้าวเนาะทุกคนมื้อบุญห่อข้าวนะผู้แขวบ้องๆน่ะที่ว่าลิตานุ่งเครื่องแต่งตัวแบบนี้ <laughs> บ่แม่นอิหยังไดทุกคนแบบว่า อากาศทางปากช่องน่ะหนาวซึ่งอยู่บ้านตานี่ก็หนาวส่ำนี้เลยเนาะทุกคนซึ่งไปฮอดตัวเมืองปากช่องซะแท้แฮ่งสิแบบหนาวแบบหนาวจัดเลยล่ะทุกคนลิตาก็เลยแบบเตรียมพร้อมในการนุ่งเสื้อผ้าแบบมันอบอุ่นเลยเนาะทุกคนเนาะ เอ่อลิตาได้สั่งเค้ก เค้กให้หลานน้อยซึ่ง สั่งให้น้องเบเบ้เฮาเป็นคนเฮ็ดซึ่งน้องเบเบ้เฮาเอ่อพวมเริ่มเฮ็ดเค้กเป็นครั้งแรกเนาะทุกคนซึ่งลิตาสั่งไว้ว่าให้เฮ็ดเป็นรูปการ์ตูนหรือว่าเป็นตาเด็กน้อยมาเป็นทรงเค้กประมาณนี้ แล้วเราก็สิเบิ่งเลยว่าน้องเบเบ้เฮ็ดออกมาแล้วสิเป็น แบบใดสิเป็นแบบที่อ่าลิตาบอกไว้บ่เนาะทุกคนเนาะว่าตัวนี้แบบว่าเป็นครั้งแรกของน้องที่เริ่มเฮ็ดเค้กลิตาก็เลยอุดหนุนน้องไปการสั่งเค้กให้หลานน้อย ซึ่ง ที่ว่าสิไปวันเกิดหลานน่ะซึ่งหลานน้อยเฮาอะบ่ได้จัดเลยทุกคนบ่ได้จัดงานแต่ว่าลิตาก็เลยว่าสั่งเค้กให้หยัง เพื่อไปเป่า Happy Birthday เล็กๆน้อยๆให้ให้หลานว่าซั่นซะ ถึงว่าสิบ่ได้จัดงานหยังก็ต้องแบบมีเค้กไปเป่าจักก่อนหนึ่งก็เป็นจั่งซี้แบบดีเนาะดีแรงแม่นบ่ อ่า หลังจากไปเป่าเค้กแล้วอิหยังแล้วปึ๊บปั๊บ ลิตาสิพาทุกคนไปเลาะที่ตลาดปากช่องซึ่งลิตาบ่ทันได้พาไปเลาะเนาะช่วงนี้หน้าฝน ในใจหั้นอยากพาเลาะช่วงยามแลงเด้อตลาดปากช่องเรา เอ่อช่วงยามแลงน่ะเขาเจ้าสิมาขายของกินหลายแล้วเขาเจ้าแบบว่าสิไปหาผักหาหมี่แบบ นำห้วยนำร่องน่ะมาขายแบบหลายแรงเลยทุกคนผักหมี่สีซองบ้านเราเนาะ เอ่อผักนำห้วยนำร่องจั่งซี้เป็นปูเป็นปลาแบบ อยู่หอกอยู่หวงอะหยังว่าซั่นซะอ่ามื้อนี้ทางเข้าเรือนหลานน้อยเราน่ะ ก็สิลำบากแหน่จักหน่อยเพราะว่า เรือนของหลานน้อยเราน่ะมีสระ มีสระบักใหญ่ใหญ่อยู่ทางหน้าแล้วก็ทาง เวลาฝนตกน่ะน้ำมันสิเต็มสระแล้วมันสิท่วมของกลาง ในการไปการเมืองก็ ลำบากเนาะทุกคนหลักๆก็คืออยู่ท่า ลิตาเป็นคนที่ย้านพระแฮงแบบแม่นอยู่ว่าบ้านเมืองเราแบบเอ้ยอยู่กับปากช่องซะแท้แต่ว่ามันสิมีเป็นบางเขตและลิตาก็เป็นเป็นคนหนึ่งในนั้นที่ย้าน เนาะ คือทุกคนว่ามันสิลำบากส่ำใดก็ไปเบิ่งกันเลย แต่ก็สิบ่ลำบากเท่าไปตากขมุดเฮาหรอกเนาะ โอเค ไปพ้อกันที่เฮือนหลานน้อยเด้อ อ๋อเป็นหวัดเด้ ขึ้นไปได้นี่ดังมันจะอักเสบได้ดิจามไปจามว่า ไปปากช่องไปซื้อยาเลย ยาแก้แพ้ที่เอื้อยบอกจะซื้อให้เอื้อยค่ะ
ยังว่าฟ้า ไปบ่พอชั่วโมง ชั่วโมงละแข่งฝนอยู่ไปตก เปียกเบิดมาฮอดมาฮอดนี่ว่าบ่ฝนบ่ตก บ่เนาะ
อย่าตำเด้ออย่าตำ มะนาวบ่พาไปดี <laughs> ใส่กล่องครั้งแรกนะใส่กล่องครั้งแรก มีแต่มีแต่ผู้ชายเล็กน้อยเนาะมาอยู่หาน้ำนี่เนาะ ต้องแต่งๆว่าเต็มแต่เสาเลยเนาะสะออดนี่เฮ้ยแต่ผู้ชายเล็กน้อย
ผู้บ่าวเต็ม เออเขาต้องให้เขาต้องให้
น้อยๆเนี่ยแล้ว แมนสกอตมาก
คือขนาดหา
สวยเนาะ
เอ้ย ดอกไม้ ดอก
ครั้งแรกในชีวิตเฮ็ดได้ส่ำนี้เก่งแน่เว้เว้เอ้ยเซาสำไรอีก เขาก็ฝากกระเตงตัวเป็นทหารแท้
ครับสาว
<laughs> เป็นทหารบอลลิงหน่อยก็แต่งตัวดิอี ลอกมึงค่ะ แล่มตัดนี่บ่เอาว่า สวยเนาะ <laughs> เอากล้อง อย่าลืมก็ไปติดตามเด้อ YouTube เด้อ
เข้า
อย่าลืมก็ไปติดตามสองเลยเด้อ น้องๆเนาะทุกคนมีแต่สาว ไม่น้อยแนวๆคุณนะน้อยๆหนึ่ง
เต่าบวม อ้าว
<laughs> ตุ้งคุยเบรกมาจากคุณเธอ
สูงกว่า
แม่นบ่
ไปหน่อยมสอง
คนนี้เพิ่นว่าได้น้อยหนึ่ง
มสี่
<laughs> น้อยน้อยหนึ่งเนาะ
ยังว่าโอ้ย
อายุสำคัญบ่ โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อันสิบสี่อันสิบสาม แถมมันบ่นี่ อู้ทุกคนน้องเขาแถมดอกไม้ให้น้ำ เยี่ยมแถมมาเนี่ย แถมเนี่ยเอาเลยได้นี่ หาอะไร เบิ่งเบิ่งในหูก็จะแบบใหญ่ๆเติบเนาะคือประมาณซ้ำนี่ล่ะ เออ ของแถม
พอน้ำแข็งไอโซ
เออตลอดที่เรื่องตลอดใส่แดดเป็นตอนเรื่องนะ
เอาไปเดี๋ยวนี้
เอานี่ได้ งามสีเหลือง ขึ้นไปตอนเสาร์อยากค้นหักหรือค้นคือบ่หักหรอก
มาฝากฝากอันนั้นให้พี่ส่งวงให้
ถามเอียง
ก็ไปเนี่ย ก็แบบอันเนี่ย
อะไร
เออสิส่งให้ยังวะ
คนเอามาห่อเทือนเรียบร้อย แต่บ่เห็นคนอ่ะ เดี๋ยวดิตาสิโทรหาก่อนเนาะ นี่คือตลาดปากซอง วิว ไปยังจะกลับไปซื้อขนมก่อนวะ ยิ่งแม่น้ำหนาเด้อมื้อนี้ สเต็ปอีหยังของจันนี่แม่ ตลาดทะเล ร้านขนม ร้านประจำ ร้านเลี้ยงมันสิมักมาซื้อ ร้านนี้แซ่บสุด ลุงยังเนี่ย ตะโกเบิด เอายัง ไป จอดค่าส่งก่อน จอดค่าส่งอยู่บ่ได้เด้อทุกคนเพราะว่า เลื่อน ตลาดปากซองค่ะเนาะ เมืองปากซอง เอาจอกระเป๋า บ่แม่นว่ามันมาซื้อเครื่องเขียนบ่แม่ คือว่ามันพาเอื้อยมันมาแปลงโทรศัพท์นี่แหละ ตลาดปากซอง พวกเขาจะปิ้นหักได้เลย มุมมุม ไป เบื้องนี้จะเป็นเบื้องที่เขาเจ้าขายเสื้อผ้าเลยทุกคน นี่ ขายเสื้อผ้าเนาะ บรรยากาศก็เย็น อยู่เบื้องต้นดุมนะเขาเจ้าขายของกินนะจะไปเบิ่งว่าเขาสิซื้ออิหยังมากินแหน่เพราะว่า เยื่อนกะเบิดเลยเนาะ อืม ส่วนแดงๆเขามาขายของกินหลาย แต่ว่า ตอนนี้มันเป็นสวงวาย สวงวายนี่เขาก็สิมีว่ามาขายอยู่เบื้องสุขไปซื้ออันนี้แหม เมื่อแล้ว เมื่อแล้วพ่อแม่ แซ่บอยู่บ่ สิบ นมเขาพอกินจะได้ล่ะ สี่ก่อนว่าสิบพันเนี่ย โอ้ อืม เขาเจ้าเขาเจ้าจะเป็นไส้ไก่เบิร์ดไส้ไก่ก็อยากตะกอง จังคายมันแบบอย่างมันก็จะคายเขาต้องคายก่อนหนึ่งหาพัน หนึ่งหาพันก่อนเดี๋ยวมันก่อนน้อยมันก็บ่ได้ ส่งไปใจคายใช่ แมง ก็แบบเนาะ อืม
เนาะ
อืมผู้ข่อยก็สร้างของสร้างเค้กเกียมมาให้เพิ่นครั้งแรกบ่ Happy Birthday บ่เห็นไผพ่อคน เสียความรู้สึกเสียความตั้งใจ
อ๋อ
อืม ไปเฮา
ซื้อเครื่องแล้วเหรอวะนี่
เออยาเต็ม ทุกคนเฮาก็ได้มาหอดแล้วอันนี้อันนี้คือเบื้องต้นที่เขาเจ้าขายผักขายมีหรือว่าขายของกินเนาะ ไม่ได้เบิ่งเล็กน้อยเขาครับ นี่น้อยนึงแล้วทุกคนได้เบิ่งเขาเป็นเกา โอ้หน่อยหน่อยเจียง คือยังไง กิน แม่บักทั่วไว้ต่ำบ่แม่ เอาว่าบักทั่วไว้ต่ำ อาจะได้บักทั่วนี่ ทั่วให้แม่นบ่ มัดหนึ่งหรือสองมัด มัดหนึ่งบ่ ทั่วให้มัดหาพัน หรือสองมัด ตามมัดทิพย์อะไรบ่ ต่อยเนาะทุกคนต่อรอง มีที่จำหนาเขาได้ไหม พี่ใกล้ๆกองจะได้ เอาไปสิ แกอยู่เนาะ บ่ได้พามาดอกซื้อๆแล้วทุกคนนะคะมีแนวซื้อนำเนาะ ตลาดปากซองบ้านเฮาเอง <laughs> โดย หมุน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 ค่ะ คนทาง คนทางบ้านเมือง ขายปลา
จังได นี่กินน้ำพลอย
<laughs> เอาเบื้องได้ไหม เอาเบื้องนี้เลยเนาะ มาเลยทุกคน อยากไล่อันนั้นเว้ยแม่ เซ็นเซ็นมีเรื่องว่าเบื้องสิ พัดมี ในห้านำทางนี่ ซื้อซีน ซื้อซีน เอา เอาเป็นแบบไรเนี่ย อืม นี่นะ นี่นี่นี่เอาตัวนี้ เอาโลหนึ่งเอาตัวนี้แม่ เอาซ้ำเครื่องโลที่แม่ ตัวนี้เอาตัวหน่อยนี่ ซื้อปลาทูนำ เอ็ด เป็นมีเรื่อง ต้องเท่าไรเด็ เก้าพันเหรอ สองถุง เป็นเท่าไรเด็ สี่สี่สิบเจ็ดเนาะ พลัส โอ้ย เอ่อใบใบกะเพรามีบ่เด็ เอา จังหาพันก็ได้มีบ่เด็ ใบกะเพรา มีดพัดมีเดียว ไปได้แล้ว มาหาท่าน ท่านก็ได้มาจ่ายตลาดเอาว่ากระปุ่นมากิน บอ ไปทุกคน ดูว่าจะซื้อยังกันต่อ
แม่นที่ผมบ่เคยเลี้ยงคือกัน
ได้สะมันอีกเลย
โอ้ชอบอันนี้บ่
แล้วก็ไปหาหมกเปลือกหมกข้าวอ่อนน่ะเด
เออ้เออเออ
พันพันพันให้มันกิน
เห็น
อืมอย่างดอกแดกดอกแดก
แต่ก็มาขัดใส่ห้ามขัดใส่ห้ามแน่เข้าไปแง่หัวอาหารในน้อยหนึง
เออ เออ
แล้วก็ใส่หันแล้ว จะมันใหญ่พุ่น
เออ บ่จักเลยเขาบอก มันบอกอยู่พอดีเขาบอกอยู่หา
ทุกคนมันก็ได้เครื่องมาแล้วได้เบิ่ง บ่ได้ไปดอกบ่ได้พาทุกคนไปดอกคือแต่ว่าเราก็ได้เครื่องมานำ พัดไปเฮ็ดผัดมีเรื่องกิน มีเรื่องสูตรของลิตาโอเคทุกคนไปเฮาหลายเครื่องของทำเมื่อเลย ไป ไปเลย มาแวะอัด เอาหูก่อนเนาะทุกคนอัดอ่าหูผากที่ว่าจะติดใส่หน้าเค้กเดี๋ยวเบิ่งถ่าอีกก่อนจะนอนนอนที่เพิ่นเอาออกมาให้ ทุกคนนิตาก็ได้มาแต่ ปากซองเรียบร้อยเนาะเซิงมาแต่หาน้องน้ำทิพย์เฮาแต่ว่านิตาไปแล้วนิตาบ่พ้อน้องเพิ่น เพิ่นบ่อยู่เซิงแบบโอ้ยบ่บ่มีใครอยู่เรือนเลยทุกคนไปฮอดก็แบบ ท้องฟ้าไปก็บ่เห็นพาแบบว่าเอ่อเพิ่นว่ากันแบบเขาเมื่อในสวนเบิดเนาะถ้าหากว่านิตาสิเขาไปหาอยู่ในสวนก็คือสิแบบบ่ได้เพราะว่าหนทางยากแฮงนะคะฝนตกแน่เนาะทุกคนนิตาก็เลยแบบ เสียความตั้งใจเบิดเลยอ่ะลิตาอุตส่าห์แบบสั่งเค้กแล้วก็จะเอาไปเป่าแบบเซอร์ไพรส์หลานน้อยเนาะ เอ่อนี่เมื่อไปบ่พอแล้วลิตาก็สิเฮ็ดแบบ เอาไว้ย้อนหลังให้เนาะทุกคนเนาะแต่ก็บ่ฮู้ว่าสิมื้อใด จะได้เข้าไปในสวนได้ ตาก็เลย ออกจากหันปลืบลิตาก็เลยพาทุกคนไปเลาะที่ตลาดปากช่องเฮาซึ่งไว้เลาะเบิดทุกซอกทุกมุมเนาะเพราะว่า คันสิเลาะเบิดก็แบบ บ่ไหวในการย่างอ่าคือแบบพ่อแม่พี่น้องหรือว่า เอฟ ซี ที่รักลิตาที่เห็นกันเนาะทางย่างตลาดเฮาอยากเปื้อนแน่นน่ะก็เปื้อนน่ะ เวลาย่างก็ต้องถ้าว่าส่งขายาวคือแบบลิตาลิตาส่งแบบมักส่งแบบขายาวแบบลามอยู่แล้วเนาะ ต้องได้จอดขาส่งนำเลยทุกคนในการไปในการย่างเนาะโอเค ลิตากับจิขอ ลิตากับจิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อทุกคน ขอบใจที่ติดตามและก็รับชมเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่จะได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลิตาได้คลิปใหม่ต่อๆไปเลยทุกคน และสำหรับคลิปนี้จะได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเด้อ บาย